ตำบักถั่วค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ กับปีกเป็ดทอดค่ะพี่น้องปีกบนค่ะเป็นตาแซ่บให้มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่องสาวเล่พาลุยชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวกินแลงค่ะพี่น้อง สิตำบักถั่วค่ะ เวลาพี่น้องบักถั่ว20 บาทก็แพงแพงได้เท่านี้ล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะสาวเล็กก็สิทอด ปีกเป็ดค่ะพี่น้อง มันเป็นปีกบนเด้อค่ะเด้อ สาวเล็กก็สิทอดปีกเป็ดค่ะกินกับตำบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อถ้ามารอชมเด้อค่ะ ต่อไปสาวเล็กก็สิทอดเป็ดก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะสาวเล็กก็หมัก กระเทียมพริกไทยรสดีนะคะกับซีอิ๊วขาวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะสาวเล็กก็สิทอดเด้อค่ะ เป็นปีกเป็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะปีกบนค่ะ สาวเล็กก็สิทอดกินแลงนะคะพี่น้องค่ะกับตำบักถั่วนะคะ สาวเล็กก็บ่ได้ใส่แป้งนะคะพี่น้องค่ะ ก็หมักทอดเลยนะคะ มันเป็นกระทะไฟฟ้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะมันก็สิไฟบ่แรงแหน่นะคะมันก็สิเร่งได้ บ่ดีคือแก๊สนะคะ สาวเล่ซื้อมาแต่CP เด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็ดเป็นเป็ดปักกิ่งค่ะแบบว่ามันบ่เหนียวนะคะพี่น้องสาวเล่ย่างมื้อนั้นก็บ่เหนียวนะคะ มารอชมกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะเด้อ ทอดเป็ดก็สุกแล้วเด้อค่ะเด้อ สาวเล่ก็สิตักออกค่ะพี่น้อง ปีกเป็ดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มันเป็นปีกบนนะคะ มันสิบ่เหนียวนะคะพี่น้องมันเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ ถ้าเป็นเป็ดธรรมดาบ้านเรามันก็สิหยาบสิเหนียวเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ต่อไปสาวเล่ก็สิตำถั่วเด้อพี่น้องค่ะ ต่อไปเราก็สิมาตำถั่วแล้วค่ะพี่น้อง พริกกระเทียมนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ อาหารแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง สาวเล่เฮ็ดงานก่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพค่ะพี่น้องค่ะ ก็ภารกิจบ่ทันได้เรียบร้อยบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะพี่น้อง ก็อีก2 ปีพู้นล่ะพี่น้อง ซอสิได้ไปอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ ก็สิใส่ถั่วเนาะพี่น้อง ก็สิตำบักถั่วให้มันแหลกก่อนเนาะค่ะ สาวเล่ก็สิทำการปรุงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิใส่มะเขือเทศก่อนเนาะค่ะ ใส่บักนาวค่ะ ก็สิใส่ผงนัวค่ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยค่ะ ก็สิใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าปรุงสุก เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สาวเล่อยู่สองคนนะคะพี่น้องค่ะ อยู่กับแฟนสาวเล่นะคะ ก็มาเฮ็ดภารกิจบ่ทันได้เสร็จสิ้นอยู่พี่น้อง ชิมเบิ่งก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ตำบักถั่วเป็ดทอดค่ะพี่น้องค่ะ ปีกเป็ดทอดนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ สาวเล่ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ ก็มากินข้าวแลงนำสาวเล่เด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวเล่แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเล่แหน่เด้อค่ะเด้อ ในช่องสาวเล่พาลุยชาแนลค่ะ ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ